ทุกมื้ออาหารรัชกาลที่คือช่วงเวลาแห่งความสงบ และ ZEMII อยากเก็บช่วงเวลานั้นไว้ให้คุณ แต่สำหรับผู้ที่มักมีอาการแสบร้อนกลางอก อาหารไม่ย่อย หรือกรดไหลย้อน บางครั้งเวลารับประทานอาหารก็อาจกลายเป็นเรื่องน่ากังวลใน ZEMII ผลิตภัณฑ์ทดแทนอาหารมังสวิรัติรายแรกในประเทศไทย ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่มีกระเพาะอาหารบอบบางช่วยให้คุณเพลิดเพลินกับทุกมื้ออาหารได้อย่างสบายใจ โดยการผสมผสานสารสกัดชะเอมเทศธรรมชาติ และสารสกัดขมิ้นชัน ZEMII ช่วยบรรเทาเยื่อเมือก ลดการอักเสบ ลดการหลั่งกรด ฟื้นฟูความเสียหาย และให้ความรู้สึกสบายท้องทุกวัน ส่วนผสมของไฟเบอร์รวมทั้ง F O S และ G O S เป็นแหล่งสารอาหารธรรมชาติที่ช่วยบำรุงแบคทีเรียที่มีประโยชน์ในลำไส้ ช่วยลดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ปรับระบบย่อยอาหารและการดูดซึมที่ดีขึ้น วิตามินและแร่ธาตุ ยี่สิบห้า ชนิด ช่วยเพิ่มภูมิต้านทาน รับประทานอาหารดี นอนหลับสบาย ฟื้นฟูพลังงาน ดีต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดปลอดภัย ไม่เป็นอันตราย ไม่มีผลข้างเคียง ZEMII ได้รับการทดสอบอย่างเข้มงวด ได้รับการรับรองจาก เอฟ ดี เอ และโภชนาการ จึงเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยและเชื่อถือได้สำหรับระบบย่อยอาหารที่บอบบาง ZEMII บรรเทาอาการท้องอืด บรรเทาอาการระบบย่อยอาหาร กินอาหารดีขึ้น ใช้ชีวิตแข็งแรงดีขึ้นด้วย ZEMII